เมื่อพระทำผิดถ้าเราไปใส่บาตรพระจะยังคงทำผิดต่อไปเพราะไม่มีใครตักเตือนคิดว่าทำผิดแบบนี้ก็ยังทำต่อไปได้แต่ถ้าเราเนี่ยยุติการที่เราเข้าไปใส่บาตรในพระที่ทำไม่ดีเนี่ยพระรูปนั้นเนี่ยจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยลาภสักการะหายไม่มีใครใส่บาตรเราเขาจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองกลับไปทำดีเพื่อให้ได้ลาภสักการะนั้นกลับมา
เอาจริงๆ เราก็ยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นเพราะว่าพระไตรปิฎก3ฉบับไม่ว่า พระสุตตันตปิฎกพระวินัยปิฎกพระอภิธรรมปิฎก ยังไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ตรงไปตรงมาที่เป็นศัพท์บาลียังไม่เจอ
ใครจะมาเถียงกูล่ะไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้ใส่บาตรพระไม่ดีนะไปเอามาจากไหนพระพุทธเจ้าเป็นคนสอนเองพระไม่ดีพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าใส่บาตรอย่าสนับสนุนส่งเสริม ในพระไตรปิฎกมีไปหาเปิดดูสิ
กลายเป็นประเด็นร้อนเมื่ออาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมได้ออกมาสอนถึงเรื่องไม่ควรใส่บาตรพระไม่ดีค่ะคุณผู้ชม เมื่อพระพุทธเจ้าบอกว่าพระทำผิดแล้วถ้าเรายังไปใส่บาตรก็ยังคงทำผิดต่อไปเพราะไม่มีใครตักเตือน ถ้าเรายุติการใส่บาตรพระที่ทำไม่ดี พระรูปนั้นจะรู้ว่าลาภสักการะหาย เขาจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตนเอง
พระพุทธเจ้าบอกว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระทำผิดเมื่อพระทำผิดถ้าเราไปใส่บาตรพระจะยังคงทำผิดต่อไปเพราะไม่มีใครตักเตือนคิดว่าทำผิดแบบนี้ก็ยังทำต่อไปได้แต่ถ้าเราเนี่ยยุติการที่เราเข้าไปใส่บาตรในพระที่ทำไม่ดีเนี่ยพระรูปนั้นเนี่ยจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยลาภสักการะหายไม่มีใครใส่บาตรเราเขาจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองกลับไปทำดีเพื่อให้ได้ลาภสักการะนั้นกลับมาดังนั้นการตำหนิติติงตามธรรมพระพุทธเจ้าบอกให้ทำพระเจ้าทรงบอกว่าการตำหนิอย่างเดียวไม่สรรเสริญพระพุทธเจ้าไม่โอเคกับสิ่งนี้ไม่อนุญาตให้ทำสิ่งนี้สรรเสริญอย่างเดียวแต่ไม่ตำหนิเลยพระพุทธเจ้าไม่โอเคกับสิ่งนี้แต่พระองค์ทรงสรรเสริญกับบุคคลที่คู่ควรแก่การสรรเสริญด้วยการตำหนิบ้างสรรเสริญบ้างตามธรรมตามโอกาสเวลานั้นบุคคลนี้เป็นบุคคลที่ควรแก่การสรรเสริญ
ซึ่งต่อมาทนายอนันต์ชัย ชัยเดช ทนายกองทัพธรรมได้ออกมาอัดคลิปตอบโต้เรื่องการห้ามใส่บาตรพระไม่ดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาพบกับรายการทนายกองทัพธรรมโดยมูลที่ทนายกองทัพธรรมผมทนายอนันต์ชัยชัยเดชประธานมูลที่ทนายกองทัพธรรมครับ
ดร.ประยุทธ์ ประเทศเสนา รองประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมครับ
ครับ ดร.ประยุทธ์ครับ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
ครับ
มีคนคนหนึ่งนะฮะ ได้มีการพูด ในประเด็นที่ว่า ถ้าพระเราเนี่ยทำผิดพระวินัยเนี่ยฮะ หรือ ทำไม่ดีนะฮะถ้าภาษาชาวบ้านก็ทำไม่ดีเนี่ย ก็ไม่ต้องไปใส่บาตร แล้วก็ยังอ้างพระพุทธเจ้าด้วยว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาว่าถ้าพระไม่ดีไม่ต้องใส่บาตรนะฮะ ซึ่ง ผมก็ฟังคลิปทั้งสองคลิปแล้วนะฮะ มันทำให้เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ ในสังคมในวงกว้างโดยเฉพาะ คนที่รู้เกี่ยวกับ พระธรรมวินัยนะฮะ
ครับ
และประเด็นสำคัญก็คือว่าการบิณฑบาตเนี่ย เป็นนิสัยของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็ในอนาคตเนี่ยซึ่งจะ เป็น สมัยของพระศรีอริยเมตไตรเนี่ย ก็ต้องบิณฑบาต นะฮะ จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ย ผมอยากให้มหาหมีเนี่ยฮะดร.ประยุทธ์เนี่ยฮะ อธิบายให้ พุทธศาสนิกชนหรือพี่น้องประชาชนนะฮะ
ครับ
เกี่ยวกับ การบิณฑบาตเนี่ยว่าที่เขาพูดอะ ว่าถ้าพระไม่ดีพระผิดวินัย พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ต้องใส่บาตร แล้วจะทำให้พระรูปนั้นเนี่ยกลับมาเป็นพระที่นิสัยดี ทำตามพระธรรมวินัย เรื่องนี้เนี่ยมีความเป็นมาเป็นไป อยู่ในพระไตรปิฎก บทไหนข้อไหนพระสูตรไหนหรือเปล่านะฮะ อยากให้มหาหมีช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ผมยังไม่ได้ยินคลิปเต็มนะครับเพิ่งนั่งฟังเมื่อกี้นะครับก็
ฮะ
มี เป็นแล้วพูดในลักษณะว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกไว้ใช่ไหมครับท่านพูดไว้ชัดเจนซึ่ง
ใช่ใช่ใช่
เอาจริงๆเราก็ยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นเพราะว่าพระไตรปิฎก3ฉบับไม่ว่า พระสุตตันตปิฎกพระวินัยปิฎกพระอภิธรรมปิฎก ยังไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ตรงไปตรงมาที่เป็นศัพท์บาลียังไม่เจอนะครับ
อืมครับ
ทีนี้ไอ้เรื่องการที่มาพูดในลักษณะนี้นะครับเป็นการพูดที่แตะหลักการ สำคัญ ในความเป็นพุทธศาสนาเถรวาทของเราโดยตรงเลยนะครับ
ต่อมาอาจารย์เบียร์ค่ะก็ออกมาสวนกลับทันทีหลังทนายอนันต์ชัยออกมาให้ข้อมูล
ทนายเขาบอกว่าอาจารย์สอนผิดเรื่องไม่ให้ใส่บาตรพระไม่ดีค่ะกูไม่สอนผิดกูสอนถูกพระพุทธเจ้าสั่ง ใครจะมาเถียงกูล่ะไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้ใส่บาตรพระไม่ดีนะไปเอามาจากไหนพระพุทธเจ้าเป็นคนสอนเองพระไม่ดีพระพุทธเจ้าบอกว่าอย่าใส่บาตรอย่าสนับสนุนส่งเสริม ในพระไตรปิฎกมีไปหาเปิดดูสิ